สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดต่อศูนย์ช่วยเหลือของ TikTok นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เชื่อมร้านค้ากับ TikTok Seller นะคะ อันดับแรกนะคะให้เรามาที่ขีด สาม ขีดข้างบนได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามากดคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวข้างล่างสุดนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามานะคะมันจะมีคำว่ารายงานปัญหานะคะ จากนั้นให้ดูนะคะว่าปัญหาของเรานะคะอยู่ที่หัวข้ออะไรนะคะ อย่างเช่นบางคนนะคะอยู่ที่บัญชีและโปรไฟล์นะคะ ให้กดเข้าไปเลยนะคะ โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ สมมุติว่าเราจะแก้ไขโปรไฟล์นะคะ ให้เรามากดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มากดตรงคำว่าอื่นๆนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามากดตรงนี้ก่อนความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ ที่เป็นลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เล็กๆ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาใส่ข้อมูลนะคะ ปัญหาที่เราเจอ แล้วก็ใส่รูปภาพนะคะ หน้าตรงหน้าที่เราเป็นปัญหาเลยนะคะ แคปมาแล้วก็มาอัปโหลดตรงนี้ได้เลย พอกรอกข้อมูลรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดส่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ TikTok ตอบกลับมาอีกทีนึงนะคะ ยังไงลองทำดูนะคะ